ด้วยยุคที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฮม รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้ถูกขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ และด้วยการขยายตัวอย่างรวดเร็วของตลาดแบตเตอรี่ ทำให้ราคาวัตถุดิบหลักในการผลิตแบตเตอรี่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามรายงานของ Trading Economics ราคาแร่ลิเธียมคาร์บอเนตนั้นอยู่ที่ 597,500 หยวน หรือประมาณ 3 ล้านบาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเมื่อช่วงต้นปี 115.32% และ 500% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน และจากการประเมินคาดว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปถึง 622,421 หยวนต่อตันในอีก 12 เดือนข้างหน้า ด้วยแนวโน้มของราคาที่แพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสที่แร่จะขาดแคลนในอนาคต เหล่าบริษัทและศูนย์วิจัยด้านเทคโนโลยีต่างๆ จึงพยายามพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดใหม่ เพื่อที่จะเข้ามาเสริมหรือทดแทนแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน หนึ่งในนั้นคือทีมวิจัยของประเทศไทย ซึ่งล่าสุดได้ประสบผลสำเร็จในการวิจัยแบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออน ซึ่งใช้ส่วนประกอบจากแร่เกลือหินในประเทศไทย และเป็นการวิจัยสำเร็จเป็นที่แรกในอาเซียน เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ที่ห้องประชุมสารสิน อาคารสิริคุณากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และดร.ธีรวุฒิ ตันนุกิจ ผู้แทนอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ร่วมกันแถลงข่าวความสำเร็จในการผลิตแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแร่เกลือหินในประเทศไทย ภายใต้โครงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแร่เกลือหิน เพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมศักยภาพ ร่วมกับกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ซึ่งเป็นการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแหล่งแร่เกลือหิน และเป็นแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนต้นแบบ ซึ่งเป็นการผลิตได้ที่แรกในประเทศไทย และเป็นที่แรกในระดับภูมิภาคอาเซียน สำหรับภาพรวมของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนที่พัฒนาโดยทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น เป็นแบตเตอรี่ที่พัฒนาโดยเน้นการใช้วัตถุดิบภายในประเทศ กรณีนี้เป็นการใช้แร่เกลือหินที่ปัจจุบันพบได้มากในประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ซึ่งมีปริมาณสำรองมากกว่า 18 ล้านล้านตัน ที่สำคัญเป็นแร่ที่มีความบริสุทธิ์สูง และมีคุณภาพ ซึ่งปัจจุบันมีการทำเหมืองแร่ดังกล่าวอยู่แล้วสำหรับอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นอุตสาหกรรมทางอาหารและทางเคมี สำหรับการผลิตนั้น ปัจจุบันทางศูนย์วิจัยมีโรงงานต้นแบบสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ที่มีกำลังการผลิตเต็ม capacity อยู่ที่ 2 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี ซึ่งจะสามารถผลิตแบตเตอรี่ทรงกระบอก 18650 ได้หลักแสนก้อนต่อปี ซึ่งจะสามารถนำไปต่อยอดในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ประมาณ 1,000 คันต่อปี โดยโรงงานต้นแบบสำหรับการผลิตนั้น มีขั้นตอนการดำเนินงานเหมือนกับโรงงานอุตสาหกรรมจริง ได้รับมาตรฐานมอก.ซึ่งถือเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมแห่งแรกของประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐานมอก.รวมไปถึงการได้รับรองมาตรฐาน IEC หรือ International Electro-Technical Commission ซึ่งเป็นมาตรฐานในระดับสากล นั่นจึงทำให้มั่นใจได้ว่าแบตเตอรี่ที่ถูกผลิตโดยโรงงานต้นแบบดังกล่าวนั้น เป็นแบตเตอรี่ที่มีมาตรฐานและปลอดภัยในระดับสากล ด้านประสิทธิภาพนั้นเมื่อเรานำแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนมาเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ถือได้ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีการใช้งานเป็นส่วนใหญ่ในปัจจุบัน หากเทียบโดยคร่าวจะเห็นได้ว่าฝั่งของแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนนั้นจะมีประสิทธิภาพราวครึ่งหนึ่งของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 1 เซลล์ของแบตเตอรี่นั้นจะให้พลังงานอยู่ที่ 500 มิลลิแอมป์อาวขณะที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตให้พลังงานอยู่ที่ 1,000 มิลลิแอมป์อาวแรงดันไฟฟ้าเท่ากันที่ 3.2 โวลต์ ด้วยความจุพลังงานที่เท่ากันแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจะมีน้ำหนักมากกว่า และอายุการใช้งานนั้นสามารถคงความจุไว้ได้มากกว่า 84% ในระยะ 300 ไซเคิล ขณะที่แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตยังคงความจุได้มากกว่า 80% หลังการใช้งานไปแล้ว 2,000 ไซเคิล แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวของแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนนั้นเป็นข้อมูลจากตัวแบตเตอรี่ต้นแบบที่ยังไม่ได้ถูก optimize ซึ่งในอนาคตทางทีมวิจัยจะมีการพัฒนาให้ชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวมีขีดความสามารถให้เข้าใกล้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขึ้นอีก จากภาพรวมด้วยประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนนั้นอาจจะยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่หากเป็นการนำมาใช้ใน device ที่เป็นยานพาหนะอย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้า เนื่องจากตัวแบตเตอรี่นั้นมีน้ำหนักมากเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน แต่หากเป็นการใช้งานกับ device ที่เป็น Energy Storage ด้วยประสิทธิภาพข้างต้นก็เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานแล้วและเหมาะสมอย่างมาก เนื่องจากต้นทุนของวัตถุดิบนั้นมีราคาที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับแร่ลิเธียม ในปัจจุบันประเทศไทยมีโรงงานผลิตแบตเตอรี่หลักอยู่ 3 แห่ง คือ kkuvolt ซึ่งเป็นโรงงานต้นแบบขนาด 2 เมกะวัตต์ชั่วโมงของมหาวิทยาลัยขอนแก่น Nuvo Plus ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง GPSC และอรุณพลัส บริษัทในกลุ่มปตท.มีกำลังการผลิตต่อปีอยู่ที่ 30 เมกะวัตต์ชั่วโมง และ EA หรือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน มีกำลังการผลิตต่อปีที่ 1,000 เมกะวัตต์ชั่วโมง สำหรับการวิจัยและพัฒนาของแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนนั้น ไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยที่กำลังมีการพัฒนา CATL ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้านแบตเตอรี่ ก็เล็งเห็นปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบในอนาคตเช่นกัน โดยบริษัทมีการพัฒนาแบตเตอรี่แบบไฮบริดที่ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนและแบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนในแพ็คเดียวกัน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าด้านระบบจัดการแบตเตอรี่ขั้นสูง โดยบริษัทมีแผนจะผลิตในเชิงพาณิชย์ในอนาคต เพื่อให้ได้แบตเตอรี่ที่มีราคาถูกลง โดยยังคงประสิทธิภาพเท่าเดิม ส่วนฝั่งของไทยนั้นก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า เราจะสามารถต่อยอดความสำเร็จในวันนี้เพื่อนำไปใช้งานจริงในทิศทางไหนได้บ้าง และหากประสบผลสำเร็จด้านการใช้งาน เชื่อว่าจะช่วยลดต้นทุนการนำเข้าแบตเตอรี่ได้อย่างมหาศาล และด้วยแร่สำรองในประเทศที่มีมาก จะช่วยให้ไทยนั้นสามารถลุกขึ้นมาแข่งขันในอุตสาหกรรมและตลาดแบตเตอรี่ของโลกได้อย่างมั่นคง เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับความสำเร็จในการพัฒนาแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของไทยในครั้งนี้ จะสามารถต่อยอดไปในทิศทางไหนได้บ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ